ซูสเทพเจ้าที่เกือบจะไม่ได้เกิด ตามตำนานกรีกโบราณเล่าไว้ว่า เทพเจ้าซูสเป็นโอรสของเทพโครนัสและเทพีลีอา ผู้เป็นใหญ่แห่งเขาโอลิมปัส ว่ากันว่าเทพโครนัสได้ถูกสาปจากเทพีไกอา ผู้เป็นแม่ว่าหากเขามีลูก เด็กคนนั้นจะมาแย่งชิงอำนาจ เหมือนที่โครนัสไปแย่งชิงบัลลังก์มาจากเทพยูเรนัสผู้เป็นบิดา เทพโครนัสเกรงกลัวต่อคำสาปมาก เมื่อเทพีลีอา ชายาของเขาได้คลอดลูกออกมา เทพโครนัสก็จะบุกไปชิงตัวทารกและกลืนลงท้องไป เทพีลีอาได้ถูกพรากลูกไปห้าคน ได้แก่ เฮสเทีย ฮาเดส ดีมิเตอร์ โพไซดอน และเฮล่า ทำให้นางเสียใจมาก เมื่อคลอดลูกคนที่หก นามว่าซูส เทพีลีอาก็ได้สลับส่งก้อนหินห่อผ้าไปให้เทพโครนัสแทน เทพีลีอาได้นำซูสไปซ่อนไว้ ในถ้ำที่เทือกเขาไอดา ซูสเป็นเทพที่มีพละกำลังมหาศาล ซึ่งถือได้ว่ามากกว่าเทพทั่วๆไป พอโตขึ้น ซูสจึงได้กลับมาช่วย พี่ๆทั้งห้าคนในท้องของพ่อ และเนื่องด้วยทั้งห้าเป็นเทพ จึงยังมีชีวิตรอดอยู่ การที่ซูสโค่นเทพโคนัสลงได้ ทำให้เขาได้รับอัศนีบาทสายฟ้าเป็นรางวัล จากนั้นลูกๆของโครนัสก็ได้แบ่งกันปกครองโลก โดยให้ซูสดูแลสวรรค์ ให้โพไซดอนคอยดูแลท้องทะเล และฮาเดสเป็นผู้ปกครองโลกหลังความตาย ซูสมีมเหสีคือเทพีเฮราผู้เป็นพี่สาวของเขานั่นเอง และซูสขึ้นชื่อมากเรื่องความเจ้าชู้ เขายังมีสนมองค์อื่นอีกมากมาย ทั้งที่เป็นเทพและมนุษย์ และยังเป็นบิดา ผู้ให้กำเนิดเทพเจ้า และวีรบุรุษอีกหลายคน จนนับไม่ถ้วน คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเทมมูไว้ด้วยนะ